จองขึ้นอาบิสุรีเวลาได้บรรจงมาหาทางสุพนัทครับโอ้โห 5-0 นี่ขอยิงด้วยครับขอยิงด้วย
โอ้โหนี่2นัดติดเลยนะครับที่ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ เหลือๆครับ แล้วสอดมาโขกโอ้โห หลังจาก3แอสซิสต์แล้วทำประตูด้วยตัวเองบ้างครับ
บรรจงมาให้สุพนัทตามน้ำโอ้โห โอ้โห ว่า สวยสุดๆครับ
ไม่ปล่อยตกเลยด้วยครับ นี่ไม่หันมองด้วยนะแต่ดูตวัดครับโอ้โหจับวาง
เซนเหลือเกินเลยนะครับโอ้โห
โอ้ นี่ครับ
เลือกมาเสาแรก นั่นล่ะครับ 90 จนได้แล้วแฮตทริกของสุพนัทด้วยโอ้โห
รัตนากรปั่นมาเสาแรกไม่มีใครตามไปประกบเลยครับโอ้โหแล้วดูความคมของสุพนัทนะครับทุกรูปแบบจริงๆครับทำได้หมดครับ สะบัดโมงนี่ก็โอ้โห
ร้อยครับจุดโทษครับสเตนิโอ วิ่งเข้ามาแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยครับ1-1ครับระยองตีเสมอได้สำเร็จ
ก็ยังเฉียบขาดกับการยิงจุดโทษเหมือนเดิมนะครับ จุดโทษล้วนๆนะครับในฤดูกาลนี้โอ้เลือกยิงไปทางมุมซ้ายครับสำหรับเซนิโอ ธนชัยพุ่งไปคนละทางนะครับ
โยนโด่งมาแล้วก็มงเช็ดลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โห 2-3 ครับกลับมาสู่เกมแล้วครับเซนิโอจูเนียร์ครับมงไล่มาให้กับระยอง
จากเตะมุมที่เรียวมาเปิดมาแล้วโอ้โหขวิดบอลนี่เช็ดเสาเข้าไปอย่างเฉียบขาดเลยนะครับโอ้เทคตัวได้สูงมากนะครับเซนิโอ
เอาละครับได้โยนโด่งมาจังหวะขึ้นไปมงแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยไหมโอ้โหตีเสมอจนได้ครับจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่าบอลสุดท้ายนั่นน่ะโดนใครครับ
เปิดเข้ามาของเจษดาแล้วบูโน่มงเช็ดและจังหวะสุดท้ายอุ้ยไม่โดนนะครับแบบเนี้ย เหมือนจะไม่โดนเซนิโอด้วยหรือเปล่า อาจจะเป็นบูโน่เลยครับ
ทาน่า เคแรน จักรพันธ์หยอดจังหวะเดียวเอ็นจิว่าเกี่ยวติดแล้วโอ้โหเน่งๆครับจังหวะแรกเป็นประตูเลยครับใช้เวลา4นาทีเท่านั้นครับราชบุรีบุกนำไปแล้ว 1-0
อยู่ในจุดที่ทำให้ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมนะครับเนี่ยครับจับตรงนี้แล้วใส่ได้เลยครับโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับสำหรับณัฐพัฒน์ ผู้รักษาประตูของขอนแก่นยูไนเต็ดนี่คือเกมที่2ของ
บอลยาวขึ้นมาเอ็นจีว่าหลุดเดียวอีกแล้วเอ็นจีว่าเรียบร้อยครับ 3-1 โอ้โหวันนี้โอกาสเข้าทำนี่เก็บได้ 100% กันทั้งคู่ครับ
โอ้ยเนี่ยแนวรับลอยขึ้นสูงแล้วไม่ล้ำหน้าชัดเจนนะครับจริงๆจับบอลจังหวะแรกไม่ถึงกับดีเท่าไหร่โดนเร่งเข้ามาแล้วแต่ว่ายังดีพอนะครับที่ยิงสวนตัวของณัฐพัฒน์เข้าไปได้ นี่โอ้โหจริงๆโดนสกัดก่อนด้วยนะครับ
โดนแย่งจากเท้าจนได้ครับทาน่าเข้าไปบีบแล้วลากยาวๆมาเองครับทาน่าต้องหนีลองจิวทาน่าเข้าพื้นที่อันตรายแล้ว ทาน่ากลับมาไอจิววอลเล่สุดยอดครับแฮตทริกไปแล้วโอ้โหวันนี้แต่ละประตูสวยๆทั้งนั้นนะครับในช่วงทดเวลามาไม่กี่วินาที
ก็ต้องชมตั้งแต่เปโรธาน่าแล้วนะครับ speed หนีมาแล้วก็ล็อกก่อนจะเปิดมาให้ NG ว่าครับซึ่งยืนรอในกรอบเขตโทษคนเดียวแบบไม่มีตัวประกบครับยิงวอลเล่แบบไม่ต้องจับ
อ้าวตัดกลับมาเอาคืนได้ลูกหนึ่งครับ มาเตอุสครับถ้าตามกล้องนะครับเดี๋ยวเราดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ครึ่งแรกนี่เองครับสุโขทัยแล้วก็มาได้สำเร็จครับจากลูกเตะมุมแล้วมาเทอุสโอ้ถอยมาโขกนิ่มๆเลยบอลนี่ยืนดูอยู่นะครับ โอ้ ควงแขนกันมาดีๆพอบอลถึงแล้วไม่เทคตัวตามไปด้วย
สีโรด บัตโจปล่อยฮาฟิตเปิดเข้ามาได้โขกอีกแล้วเอาละครับ
เอ้า โอ้
ไล่มาครับ2-4โอ้ยขอให้เปิดบอลมาได้ครับหมุ่งดีจริง
โอ้โห คือ ประกบตัวติดกันมาตลอดก็จริงแต่พอจังหวะ บอลเข้ามาถึงจุดแล้ว ก็
ครับนางนานอธิราชหยอดมาสวยลุยขึ้นมาเปิดหักเข้ามาแล้วนี้เอาจับได้ด้วยแล้วกองหลังไปไหนหมดยิงติดบล็อกครับพิสารงงตั้งมาทีแล้วโขกตีเสมอครับ 4-4 โอ้โห โอ้โหจะยังไง
ธงล้ำหน้า
โอ้โห
โอ้แฮตทริกเลยครับเนี่ย
แหมก็อย่างนี้เราก็ช่วย
ก็
อธิบายไม่ได้นะครับ
แบบนี้ก็จืดเลยครับ
ได้ประตูครับโอ้โห 4-4 ครับมาภาพมาให้ดูแล้ว
ต้องให้ตัดสินก่อนครับ จังหวะ ตรงนี้แหละครับที่สอดเข้าไปเล่นบอลของมัตสุอิครับ ที่คงจะไปเช็คว่าอยู่แนวเดียวกับลูกบอลหรือเปล่าครับรับบอลจากอภิชาติเข้ามาเนี่ยตรงนี้ครับที่วิ่งโฉบ พักบอลที่สุดเส้นแล้วก็กลับตัวยิงติดเซฟพิสารเซฟให้แล้วนะครับมัตสุอิมงย้อนกลับเข้าไปอีกทีนึง